พี่น้องจ๋ากบใหญ่ โพดโพ
อ่ะจะว่าหมูกระจูด
โอ้ยอันช้ำนี่แล้วนะบ่แม่นใหญ่กว่านี้บ่จะตุยเราบ่เอาแล้วเราย่าน อยู่ในอันหัวพายนะบอนเสาสถานีนั่น มันใหญ่นางบ่กล้าเอานางว่ายัดเป็นกบปีมาจัน
เข้าสถานีมาคืออะไรนะ
เอาก็ได้น้องบุอันเดนี่
เออ
อืมรักสัญญาณนั่น กบใหญ่ลีลอพี่น้องจ๋าอู้ยตายแล้วบัดนี้ แม่กบเบ้ากบหยังบ่
เอา อัน
มัดนะบ่
เพราะเอกจูดอยู่
อืม ตัวใหญ่ลีโล ไปพี่น้องจะขาโค้นเข่าจ้าเพราะว่ายังสุพนยังเอารถไถลงมา จะรอติดตามกันแล้วกันพี่น้องเอ้ย ก็สวัสดีอีกรอบกันแล้วกันพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้สว่างจ้าเด้อพี่น้องจ้ามัดเรียบร้อยจ้ามีแต่สีคนและก็สีปั้นตอนแรงพี่น้องบัดนี้นะ แล้วจ้าวันนี้ก็จะเสร็จแล้วยังเหลือแต่ซุ่มข้าวเคี่ยวมาเลาะตอแตะซ้ำนี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นข้าวเจ้าข้าวโดยนะคะ โอ้ ข้าวเจ้าแต่ว่ามันบ่ทันได้สุกเทื่อดอกพี่น้องโอ้ย กะสิพากันคนมื้อนี้แหละกะสิปั้นมื้อนี้แหละกะมื้ออื่นกะสิต่อแต่เขาเอื้อใด นะคะ มันก็ลูกชายมาซอยด้วยพี่น้อง น้องบิลลี่มาซอยสำหรับน้องนนนี่กับเพิ่นกะเกี่ยวมือเพิ่นกะเกี่ยวพี่น้องเพิ่นบ่ได้มาจากวันนี้ไม่ได้มานะคะมาแต่ลูกชายบิลลี่นะคะ เออโอ้ อย่าไปเอาลายได้ลูกจะได้จิจอย เออ เพื่อจิตุ้ยได้บ่ได้ไปของง่าย
อ๋อคือว่าคนใจนะคนอ่อนคนอยากอ๋อ
เออคนจอยนะมันคนอึดคนหิวคนตุ้ยนะมันคนอุดมสมบูรณ์มันมีอะไรจะกิน
คน
<laughs> เอาหลายๆอีน้อยอะไรหลายๆเออ
อะไรๆมันเป็นลูกชายจ้านี่มันแห้งผู้หญิงได้
จ้าเรียกผู้หญิงนี่แหละเอาหลายๆอีน้อย
จะบอกขึ้นแล้ว
<laughs> นะคะสวัสดีค่ะอ่ะขนลูกขน อืม
ภาพลูกตัวนะ
ข้าได้ว่าข้าวตัดและข้าวเดียวละเต็มแล้ว บ่ทันทีใดซ้ำ
อย่าพึ่งนะจ๊ะอย่าพึ่งนะจ๊ะ
อืม
อย่าเฝ้า เข่าเศร้าให้มาท่านกิน
ตาอยู่ยังจะบอกกินลูกปะนะเจ้ากระตุ้ยเสื้อนั่นลูกข้าวเช้าก็ไม่ได้กินกับเจ้ายังตุ้ย
ไปกิ ข้าวเดียวแล้วกินกินเกินนั่นบอก
อืมบ่ได้กินและกินหลายบ่
กินไรกินไรก็ข้าวข้าวโอ้ มันติดต่อได้แน่ใจ
ไปเรียนก่อนแป๊บนึง
อืมเอาไปพี่ทั้งพี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ทั้งผิดแม่นางนะคะวันนี้ผู้หญิงบอบบางขับรถจนเก่าจนเคยจ้ะ
ผู้หญิงไหนผู้หญิงบ่บาง
ผู้หญิงบอบบางจ้าสโลงเฟิงเวิบเพิงเวิบเส้นเก่าเส้นเคยนะคะ อืม
คุบจะไม่ได้บอกนะ คุบกับบ่ใช่ว่าไงใช่แต่
อืม
เหมือนขึ้นไปยัง
มันบ่ได้เตรียมพร้อมของแนวจวดเอา สวัสดีจ้า เต็มแล้วแล้วตอนนี้นะเต็มแล้วแหละคุณชง
สีสีทนได้นะ ชอบปะ
จัดขนพี่น้องจ้า นะคะ วันนี้ก็ ทั้งวันจ้า อืม นี่พี่น้องจ้ากับรถวีโก้คอยาวของเรานะคะ อืมพี่น้องคนจ้าให้แม่นางไปผู้จัดเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังจัดยังเลี้ยงอยู่ คือทรงสิเต็มอยู่เพราะว่า
ห้องคุณหน่องไว้วะ
เพราะว่าอ่าเขาตัดแล้วมันหัวใหญ่มันมัดใหญ่พี่น้องมันบ่คือขาวเกี่ยวมันเรียบตัวนี้มันพึ่งอย่าคือหัวแม่อัน แม่ม่านอันบ่วีหัวนี่พี่น้อง ขาวนั้น แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะจ๊ะสภาพอากาศถือว่าถึงจะแดดแต่ก็ยังมีลมนะคะ เออ
นะคะนะคะคนจะมาแล้วนะคะ
ไม่มีนะจ๊ะวันนี้อย่ามานะคะ สิบสิตกจ้าสิตกกับพูนและไปตกอยู่คาเบสพูนเด้อพี่น้องเออ <laughs> นะคะอืม
คอมเมนต์นะมันเข้ากับมาจากเวียดนาม
อืมคาเบสนะฮะกระถ่วม
แต่เราเพิ่มนะ
อืม อืม ต้องถ่วมกระถ่วมอีกได้จ้า อืม อ้าวจัดเลี้ยงพี่น้องจ้า
เจ้าจิตเตรียมไว้ได้เนาะ
อืมเต็มไว้เลยเห็นแล้วนี่ประมาณอยู่สิบกว่ารถผู้จักฉันเบิ่งได้ ผู้ พี่น้อง
เจอที่น่าจะเป็น
อืม นี่แหละยังเหลือแต่ซุ้มเขียวซ้ำนี่แหละพี่น้อง เหลือแต่ซุ้มเขียวซ้ำนี้นะคะ กับอยู่นาโคกอีกเจ็ดไห่
โอ้ยอันความ
นี่ของเรานะทำ
ความคูณกับว่ามีใช้ของ
ซ้ำเลยนี่ โอ้ยของแม่นะยังน้อยกว่านี้อีก ยังทันได้ออกซ้ำ
อืมจะทำผลห้องกับมาตัดตัวเนาะเร็ว
โอ้ยมือเดียวเท่านั้นค่ะว่าในนี่นะมีแต่ในนี่นี่ของเขานะ
เนื้ออยู่ผู้น้ำ
นะของเรามันเอาไปใช้เบ็ดป่านั่น
ย่อมผ่าไปในตามแดนของเขานะ
เออ
กับอยู่กับทางปุ่นทางโขกคุณจะว่าทุกวันปีละเคย เอาคือว่าเว้า
ไปเป็นสายถ้าจอดรถไว้นั่น
เออว่านบ่ตัวว่านนะ
นิดหน่อยนั่น
อืม คุณพี่น้องจ้าสักหน่อยก็เด้อพี่น้องเด้อ อืมพี่น้องจ้า
มันมีตอบซ้ำ
มื้อนี้เป็นตามีกบแต่พี่น้อง คือว่าฮูบจึงปึงอยู่แล้วว่าฮูอีข้ามแก้วบ่หรือว่าแนวใด อีข้ามแก้วมาอยู่นี่บ่ นี่เด้ออีข้ามแก้วเด้อฉันบ่ได้ต้องการเธอเด้อฉันต้องการแต่อุทัยเทวีนะคะจึงปึงอยู่พี่น้องเบิ่งดีกว่า อืมเนาะสงสัยอีข้ามแก้วอยู่ งูเกี่ยงป่านนี้นะคะ ค่ะ ผู้หญิงบอบบางนะคะขับรถวันนี้ อืม เอา เอา ไปโค้มสลานนะ อืม ผู้หญิงบอบบาง ไป แต่คันนาเพิ่นนี่สร้างแต่คันนาเดี๋ยวพี่น้องมันสูง อืม คันนานี่แหละสูงพี่น้องจ้าจังได๋ก็เอาใจซอยทีมงานของเฮาเนี่ยเด้อพี่น้องจ้ารวมด้วยช่วยกันนะคะ โอ้ แม่นางสินการ เออ โอ้ยตกแล้วตกแล้วตกแล้วยังบ่ ยังอยู่ ฮึบ เร่งบ่ขึ้นต้องใส่เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งจ้าเกียร์หนึ่ง อืม นะคะผู้หญิงบอบบางนะคะ ฮึบ ฮึบ เลี้ยวโอเคสิกแลต โอ้ พี่น้องเอ้ยคนน่ะมันบ่ยากเรายากทางนี้อะไรก็ได้ยากแต่ทางเที่ยวเฮานี่ มันเบิ่งได้กว่าน่ะตกแล้วข่าวตกแล้วโอ้ว้าวว้าวโอ้ว้าว สิตกแล้วตกอีกแล้ว เมื่อยมอยเลยพี่น้อง ยากแต่ทางเที่ยวนี่คนน่ะมันบ่ยากดอกคันทางต้นต้นนะกู้ยแหละ อันนี้พัดยากแต่นั่นนี่แรกนี่คันบัน ขึ้นคณะผ่านโคเลนโคเลนอยู่แล้วมันก็ตกตูม มัดเข่าก็เลย ไปพี่น้องจังลงมาอีกบาทหนึ่งนะคะตั้งตอนนี้ก็คือโอ้โห งน พี่น้อง มันสมางนใหญ่แท้บ่ เด้อสิบสิบตกสามสิบตกกับรถไหลไปตกอยู่เขมร <laughs> นะคะอืมไปพี่น้องถ่ายอีกจักหน่อย วันนี้พี่น้อง อีห่าคำแก้วเพิ่นนอนอยู่ในถ้ำปูรูอยู่พี่น้อง อืมอีคำแก้วมึงอย่าออกมาเด้ออย่าออกมาเด้อลูกคำแก้วอย่าออกมาเด้อลูก <laughs> อีห่าคำแก้วนี่มาหากินกบกินเขียดเบิดแล้วพี่น้องเออมันสิได้ก้นบ่ดีนะ แหกบ่เห็นดอกพี่น้อง อืม ว่างามกว่าปีกายภาษีบ่ได้บ่ โอ้พี่น้องจ้ะ คนกันเข้ามาจ้ะตอนนี้ก็หอบแห้ง โอ้ผู้ชาย พูดว่ามันเอาลาย อือ
เอ๊ะลูกชายเจ้าน่ะ โอ้โอ้ my god
<laughs> โอ้ my god
เก่งกันแท้บ่
อืม
ตกใส่คุ้มนะเด้อ
เมื่อยมอยเด้ อืมเอาลูกคนลูกคน อืมมื้อแรกสิสิพาไปกินหมูกระทะ
เลี้ยง
คน
เลี้ยงลูกชายให้ลูกชายน้ำหนักเพิ่มเนาะมาอัน
อืมจะมามาสิจอย
มาคอนเข่ามันเนี่ยลงจากโลแล้ว
อืมมันลงอยู่ว่าขีดหนึ่ง
มือแรงจังไปเพิ่มเนาะ
<laughs> มันลงอยู่ว่าขีดหนึ่งนะ ได้พี่น้อง
ผมจะหนักใจ
อืม นะคะคุณตัวนะคะลงบ่ได้พี่น้องทางนั้นลงบ่ได้เพราะว่ามันเป็นขี้ตมแล้วก็คันนาก็สูงชันซะเหลือเกิน นะจ๊ะ เลยว่าคนเอาไปใส่เอาพี่น้อง แต่ว่าบ่แดดก็คือว่าโอเคอยู่มื้อนี้ทั้งลม มีลมมีหยังบ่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 มาดอกฝนน่ะบ่มีดอกจะหาว่า บ่มีดอกฝนนั่น อืม อ่ะพี่น้องไปค้นทำมันแล้วก่อนพี่น้องจ๊ะ จะมาเบิ่งอีกบาทหนึ่งนะคะ คนลูกคน ให้มันจอย ให้มันจอย
ต่างกันมากเลย
<laughs> เก็บผักกระแยงให้เอื้อยก่อนพี่น้องจ้าเพิ่นแกงหน่อไม้จ้าวันนี้เราก็จะได้กินแกงหน่อไม้กันนะคะทุกคน เอาตัวสวยๆงามๆเนาะ เส้นตัวนี้นะคะผักกระแยงพี่น้องจ้าอู้สอดบานเมืองโอ้ยประยาได้มาขะแยง ไปตะแห้งไว้เนี่ยมาเอาเด้อพี่น้อง นะคะ อืม โอ้ยงามซับดิพี่น้อง คอยสอนผักขะแยงเนาะแต่ว่าเมื่อท่านได้ออกดอกเทื่อพี่น้องจ้าช่วงออกดอกก็คือ ช่วงเดือนสิบเอ็ด สิบสองจ้ะทุกคน เออเนี่ยนี่ค่ะ ปีบสอนดีเนาะ มาพี่น้องเก็บผักขะแยงก่อน นี่
ฝนมาแล้วพี่น้อง
แกงเส้นหน่อไม้พี่น้อง แกงเส้นหน่อไม้ค่ะ ว่ามันบ่สวยเอาตัวใหม่ จะตัวสวยๆแกงใส่ผักขะแยงบนนี้ป่าผักขะแยงเออไปแกงใส่ผักขะแยงว่ะสัน ไปแกงใส่หน่อไม้ แต่ว่าเฮ้ยอ๋อ เมียนสตาร์นะพี่น้อง มันนี้หนักสวยงามแฮงผักขะแยงก็เอาโอ้ยสะอ่อนดีเนาะ แกงใส่อันเห็ดปวกที่เนาะพี่น้องแต่ว่าเบิดแล้วเห็ดปวกเบิดแล้วแต่ว่าบานพลาวันเจ็ดพลาน่ะยังออกอยู่ได้พี่น้อง นะคะแต่ว่าทางนี้นะเบิดแล้วนะน่าจะหมดแล้วแต่ว่าเห็ดละโงกปีนี้ก็ถือว่า ออกน้อยเสียเหลือเกินพี่น้องเออปีกายนี่สุดได้ดีหรอ ผักขะแยงกับเบิ่งนี่ สะอ่อนดิ อืม เอาไปเด้อพี่น้องเด็ดเอาไปเด้อ ผักขะแยงยามมื้อแลงคำลงมานะคะ แอบแอบเขียดจีนา ทางฟ้าทางบนนะคะ เขียดโมเขียดขาคำ ได้สำนีอืม ยังทันได้พากันขึ้นดอกพี่น้องจ้ายังพากันเมาแมวอยู่เออรอไปก่อนพี่น้องสิพออยู่บ่เนาะซ้ำนี่พออยู่บ่เนาะอ่ะเอาอีกก่อนพี่น้องจักหน่อยหนึ่งมาตัวงามตัวสับๆนี่จ้ะตัวสวยๆนี่นะคะไปกินเนาะอืม
ได้ข้าวสองร้อยเนี่ย ให้ห้าสิบสอบ ให้
ปันกัน
ฮะโกยเบิ่งแต่ผู้ซิตี้บ่สู้มันยังสิมีชีวิตรอดฮอดมื้อนั้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
โยโยโย
อืม
อย่าจะไปเก็บไว้ที่หลัง
อืมอย่านะคะหงายลงหันนะคะ
มันไม่ให้เราพอพอแล้วได้ไม่ได้นักได้เนี่ยมันมีได้แบบนักเข้า
นี่พี่น้องเอาไปใส่แกงหน่อไม้นะคะคือสิพออยู่บ่จังเนาะพออยู่แล้วเนาะดูว่ามันน้อยโพดบ่เนาะดูว่าได้ตอนนี้ก็จัดข้าวเรียงรายมาเรียงปึ้งๆอยู่นะจ๊ะคนนี้ก่อนพี่น้องจักบาทหนึ่งค่ะ
ถ้าขยันก็ขึ้นไปเอาเขาเหยเนี่ยเออพระเจ้าเขียนมาจาก
อืม
งั้นเริ่มมากันใหญ่
คนพี่น้องจ้าคนจ้าแดดมาอีกแล้วทุกคนทางนี้ก็กองกันเข้าไปพี่น้องบ่แล้วยังสิได้ลงมาอีกอยู่สองลบพี่น้องเนาะยังไม่ได้นะคะอืมแดดซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ยอืมเอากัดคนเขาเกี่ยวเขาอยู่นี่แหละพี่น้องจ้าเบิ้นมือจ้าตอนแรกพากินหมูกระทะอยู่ที่บ้านบ่าวเอื้อบ่าวน้ำนะคะเออเออเอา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 ขึ้นไปอีกแล้วพี่น้องไปสี่รถพี่น้องจ้าสี่รถจ้าคนมาแล้วก็คนมากองกองกันไว้แล้วก็จังสิปั่นมื้อแลงเพิ่นว่าได้พี่น้อง
เจ้าว่าสิได้จักร้อยกิโล
โอ้ยสามสิบไปประมาณสามสิบเพิ่นสิรถนะ
ว้าว
อืม
เด้อ
อืม
หาวหาย
หารถได้สามสิบ
มันมีเยอะเกิน
อืม
เจ้ามีน้ำหนักนะ
อ๋อ คนพี่น้องจ้า พักก่อนอันนี้ อืมคนลงไปกองไว้มื้อแลงปั่นอีกบาทหนึ่ง อืม เออ ซุมนี้ก็กินเพื่องถ่าจ้ะพี่น้องเพราะว่าเนาะอยากเพียงอยากงานพวกเธอสิมาให้สุขสบายกิน หญ้าบ่ได้นะคะ เธอต้องเกี่ยงเพื่องถ่า อืม ไป พักกันพักแล้วพี่น้องจ้าสุดนี้ก็ถือว่า มื้อแลงเพิ่นว่าจั่งสิเอาอีก ได้ นี่ก็สิยังตัวนี้กับยังอีกอยู่ลุ่มอีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ ยังโซนนี้อีกประมาณอยู่ที่หกเจ็ดโลดผู้ประจำพี่น้อง สิบ่ได้บ่ร้อยปลายเนาะพี่น้อง ร้อยปลายสิบ่ได้บ่ อืม นะคะ รถออกจากตามคิวตามคิวพี่น้อง กำลังขึ้นมาตัวนี้ เงินแคมวัด อืม สภาพพี่น้องจ้าโอ้ แดดถึกง่ายนะพี่น้องนี่แหละชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้องจ๋ามันก็บ่ได้คือว่าอยู่ทำงานอยู่ห้องแอร์เนาะอืม หนักเบาก็สู้พี่น้องจ๋า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่แดดพี่น้องจ๋าถึงจะเข้าฟ้าก็ช่างมัน เนาะ นี่กำลังถอยมาพี่น้อง อีกหนึ่งคันจ้ะ เนาะ เปิดเอาลงก่อนพี่น้องเอ้ย คนไปจ้าได้อยู่สี่ เที่ยวพี่น้องจ้า คนตอนเช้าได้อยู่สี่เที่ยว สี่เที่ยวสี่เที่ยว เออ เนาะพี่น้อง มาเด้อ ไปพี่น้องเออกสิพากันไปพักกินข้าว ซะก่อนพี่น้องจ้า เนาะ ติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องตอนปั้นข้าวหรือว่าจังใดเนาะ รอติดตามพี่น้องเอ้ย ไปแล้วสบายดีจ้า